โบกาฉินะคะ เป็นปุ๋ยหมักปรับดินจากดินที่ไม่มีแร่ธาตุไม่มีอะไรเลย เขาจะกลายเป็นดินที่มีแร่ธาตุครบสมบูรณ์วิธีทำนะคะ เราก็จะใช้ขี้วัวลำอ่อนแล้วก็แกลบมาคลุกเคล้าในภาชนะของเรานะคะ ให้เข้ากันนำน้ำ อี เอ็ม นะคะ ที่ผสมไว้นะคะ มาราดรดนะคะทำการคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะนำปุ๋ยหมักของเรานะคะ ไปใส่ในกระสอบคอยเช็คดูตรงถุง ถ้ามันไม่ร้อนไม่อะไรแล้วเราก็สามารถนำไปใช้ได้ ตัวอย่างที่เป็นแล้วนะคะนำมาใส่แบบนี้นะคะโรยตามพื้นดินของเขาแบบนี้ค่ะ ดินเขาก็จะมีแร่ธาตุอาหารส่งเสริมการเจริญเติบโตของต้นผักของเราได้ดีค่ะ ก็โรยรอบโคนต้นไปแบบนี้เลยค่ะทำการกลบดินกลับคืนค่ะ วิธีทำปุ๋ยโบกาฉิแบบนี้นะคะ รับรองว่าถ้าไปใช้ตามแล้วได้ผลดีแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเมวรดาสอนซ้ายนะคะ ตอนนี้เมย์ก็กำลังจะพาทุกคนมาทำสูตรโบกาฉิกันนะคะ เป็นสูตรปรับดินค่ะ ขั้นตอนการทำนั้นจะเป็นอย่างไรไปรับชมได้เลยค่ะ โบกาฉินะคะ เป็นปุ๋ยหมักชนิดหนึ่งนะคะ เราจะทำการหมักปุ๋ยตัวนี้นะคะ โดยใช้อัตราหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ แล้วก็พอเราหมักเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ปุ๋ยตัวนี้ค่ะ ไปปรับดินนะคะ เวลาเราจะเตรียมแปลงเพาะปลูกค่ะ เราก็ใช้สูตรนี้ค่ะ ไปโรยเพื่อปรับดิน แล้วก็เอาฟางกลบไว้ แล้วจากดินที่ไม่มีแร่ธาตุไม่มีอะไรเลย เขาจะกลายเป็นดินที่มีแร่ธาตุครบสมบูรณ์ แล้วก็จะมีจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพอยู่ในนั้นด้วย เพราะว่าเราก็จะผสม อี เอ็ม เข้าค่ะ สำหรับอุปกรณ์นะคะ เราจะต้องเตรียมขี้วัวค่ะ เป็นขี้วัวที่ทำการตากแดดให้แห้งแล้วหมักแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะเป็นลำอ่อนค่ะ หรือว่าลำละเอียดนะคะ แล้วก็จะเป็นแกลบดิบค่ะ แล้วก็จะมีกากน้ำตาลนะคะ หรือว่าเราจะใช้พวกน้ำอ้อยอะไรแทนก็ได้ค่ะ ถ้าเราไม่มี แล้วก็จะเป็น อี เอ็ม ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำสิบลิตรนะคะ แล้วก็จะมีภาชนะที่ใช้ในการผสมนะคะ แล้วก็จอบค่ะ อัตราส่วนนะคะ เราก็จะใช้สามอย่างนี้นะคะ ขี้วัวหนึ่งกระสอบ ลำอ่อนหนึ่งกระสอบ แล้วก็แกลบดิบหนึ่งกระสอบ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้ อี เอ็ม นะคะ ที่สวนเมย์จะใช้สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะใช้กากน้ำตาลสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คร่าวๆนะคะ ก็คือน้ำเปล่าสิบลิตรค่ะ ค่ะ วัสดุสามอย่างนี้นะคะ ถ้าเราไม่มีนะคะ อย่างเช่นขี้วัวค่ะ เราใช้ขี้ไก่แทนได้ค่ะ ก็คือเป็นมูลสัตว์นะคะ ใช้แทนได้ แล้วก็ลำอ่อนนะคะ เราก็ถ้าหาลำอ่อนไม่ได้ เราก็เอาลำธรรมดาก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเป็นลำอ่อนละเอียดก็ได้ แล้วก็ตรงแกบของเรานะคะ ใช้เป็นเศษฟางหรือเศษหญ้าแห้งก็ได้ค่ะ สำหรับวิธีทำนะคะ เราก็จะใช้ สาม อย่างนี้นะคะ ขี้วัวลำอ่อนแล้วก็แกลบนะคะ มาคลุกเคล้าในภาชนะรองของเรานะคะ ให้เข้ากัน นี่ค่ะ เราก็เทลงไปแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เทลำเข้าไปนะคะ ผสมเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เทขี้วัวลงไปแบบนี้เลยค่ะ ครบสามอย่างแล้วค่ะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาได้ประมาณหนึ่งแล้ว เราค่อย นำน้ำ อี เอ็ม นะคะ ที่ผสมไว้นะคะ มาทำการราดรดนะคะ เพื่อให้เขาผสมกันได้ทั่วกระบะค่ะ หลังจากที่เราเตรียมวัสดุเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมารับชมส่วนที่เป็นน้ำกันนะคะ นี่ค่ะ เมย์ก็จะใช้ อี เอ็ม นะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่าเราจะใช้ในปริมาณมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำสิบลิตรนะคะ ถ้าเราจะใช้สี่ช้อนแล้วก็เพิ่มไปยี่สิบลิตรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ทำการใส่กากน้ำตาลนะคะ กากน้ำตาลสองช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าเราไม่มีกากน้ำตาลนะคะ เราก็สามารถใส่เป็นพวกนมเปรี้ยวก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นพวกน้ำอ้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เขาเข้ากันค่ะ ค่ะ เมื่อเรา ผสมน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็นำน้ำ อี เอ็ม นะคะ มาราดรดนะคะ ให้ทั่วๆนะคะ ให้ทั่วๆกระบะเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาคลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหลือน้ำไว้นิดนึงก่อนนะคะ เรามาคลุกเคล้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรา ราดรดไปประมาณหนึ่งแล้วนะคะ เราก็มาทำการ คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนไปแบบนี้เลยนะคะ คนไปเรื่อยๆ คนให้เขาเข้ากัน ค่ะ หลังจากที่เราคนได้ประมาณนึงนะคะ ถ้าความชื้นมันไม่ได้นะคะ เราก็มาทำการราดรดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆอีกครั้งหนึ่งให้ น้ำ อี เอ็ม นะคะ เข้าไปซึมอยู่ทุกอนูส่วนของแกบและขี้วัวแล้วก็ลำของเรานะคะ ค่ะ แล้วเราก็คนต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ คนจนเขาคลุกเคล้าเข้ากันดีค่ะ ค่ะ วิธีเช็คความชื้นของปุ๋ยหมักของเรานะคะ โบกาฉิค่ะ ถ้าเขากำได้แล้วก็ความชื้นได้ประมาณนี้นะคะ ไม่มีน้ำย้อยออกจากมือนะคะ มีก็เป็นก้อนแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำปุ๋ยหมักของเรานะคะ ไปใส่ในกระสอบก็ได้ค่ะ แล้วก็ หนึ่งถึงสอง วันเราก็มาพลิกกระสอบเรื่อยๆนะคะ ระบายความร้อนค่ะ เพราะว่าโบกาฉิตรงนี้นะคะ เขาจะประมาณ สองถึงสาม วันเขาจะมีความร้อนที่สูงมากประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ องศาเลยค่ะ แล้วก็พลิกไปเรื่อยๆเข้าประมาณวันที่เจ็ดนะคะ อุณหภูมิเขาจะลดลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ สามสิบ หรือว่า ยี่สิบห้า องศาก็สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ ค่ะในกรณีที่เราไม่สะดวกใส่กระสอบนะคะ เราก็สามารถไว้ในภาชนะแบบนี้ได้เลยนะคะ หนึ่งถึงสอง วันแล้วค่อยมาพลิกกลับด้านเขานะคะ ก็คือมาคนกับด้านเขาค่ะ เพื่อระบายความร้อนเหมือนกันค่ะ แล้วก็เราก็ต้องมีที่คลุมให้เขาด้วยนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มด้วยค่ะ
ใช้เวลานานไหมครับกว่าที่จะนำไปใช้ได้ครับ
ประมาณ เจ็ด วันค่ะ วิธีเช็คนะคะ เราก็มามาคอยเช็คดูตรงถุงค่ะ หรือว่าไม่อย่างนั้นเราก็ลองเอามือสัมผัสดูถ้ามันไม่ร้อนไม่อะไรแล้ว เราก็สามารถนำไปใช้ได้ค่ะ แต่ว่าก็เจ็ดวันขึ้นไปค่ะ ตัวอย่างที่เป็นแล้วนะคะ อันนี้เมย์ก็ได้ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ไว้เตรียมเพาะปลูกที่สวนค่ะ นี่นะคะ เราก็มาเช็คความเย็นมันก็จะประมาณนี้ค่ะ มันจะแห้งๆแล้ว แล้วก็ไม่มีความร้อนมาระคายเคืองมือเราอะค่ะ สำหรับวิธีใช้งานนะคะ การเตรียมแปลงเพาะปลูกของเรานะคะ จากดินที่ไม่มีแร่ธาตุอะไรนะคะ เราก็ใช้ปุ๋ยตัวนี้นะคะ ไปปรับดินนะคะ เพื่อให้ดินของเขามีจุลินทรีย์นะคะ แล้วก็เวลาปลูกอะไรก็จะงามค่ะ แล้วก็นอกจากที่เราจะเอาไปใช้ปรับดินในแปลงเพาะปลูกได้แล้วนะคะ เราก็สามารถเอาโบกาฉิตัวนี้ค่ะ ไปโรยไปขุดไปขุดรอบโคนต้นของต้นผลไม้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาไปใส่โรยตามรอบโคนต้นแล้วก็กลบดินลงมาเหมือนเดิมนะคะ ถ้าไม่กลบไม่ได้นะคะ จุลินทรีย์เขาเป็นสิ่งมีชีวิตถ้าโดนแดดมากๆก็อาจจะตายค่ะ สำหรับปุ๋ยโบกาฉินี้นะคะ เราสามารถใช้กับพืชผักสวนครัวเราก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นพวกไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับก็ได้ค่ะ คือใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยค่ะ หลังจากที่เป็นแล้วนะคะ เราสามารถจัดเก็บไว้ใช้งานได้ประมาณหนึ่งปีนะคะ ถ้า เอ่อ เราไม่สะดวกเก็บแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำมาเก็บใส่ถุงปุ๋ยแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นที่เมย์เตรียมไว้นะคะ อยู่ในถุงปุ๋ยแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เมย์ก็จะพาทุกคนไปสาธิตการใช้งานนะคะ ให้ดูค่ะ ตามมาได้เลยค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวที่เมย์ปลูกไว้รับประทานเองนะคะ ก็เราก็จะนำมาใส่แบบนี้นะคะ โรยโรยตามโรยตามพื้นดินของเขาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาฟางมากลบนะคะ แล้วเขาก็จะดินเขาก็จะมีแร่ธาตุอาหารส่งเสริมการเจริญเติบโตของต้นผักของเราได้ดีค่ะ ทั้งใบเขียวใบงามนะคะ อันนี้เมย์ก็ได้มาทำการใส่ปุ๋ยครั้งแรกค่ะ หลังจากที่เตรียมดินไปก่อนหน้านั้นแล้ว ค่ะ หลังจากที่เราโรยเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเอาฟางหรือว่าเศษหญ้าแห้งนะคะ มากลบตรงแปลงของเรานะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่กลบแสงแดดเขาอาจจะมาฆ่าจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในปุ๋ยนะคะ จุลินทรีย์ก็จะตายค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างในการใช้ปุ๋ยโบกาฉิกับต้นไม้นะคะ กับต้นผลไม้ของเราค่ะ เราก็จะทำการขุดรอบต้นนะคะ ไม่ต้องขุดลึกมากนะคะ เอาพอดีพอดี ค่ะวิธีทำของเรานะคะ ก็หลังจากที่เราขุดรอบโคนต้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาโบกาฉิลงไปฝังนะคะ นี่ค่ะ ก็โรยรอบโคนต้นไปแบบนี้เลยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราโรยเป็นวงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำการกลบดินนะคะ กลบดินกลับคืนค่ะ นี่ค่ะ ก็กลบไม่ต้องกลบลึกมาก ก็เอาพอดีพอดีเหมือนกันค่ะ ฝากทุกคนนะคะ ลองไปใช้ตามดูนะคะ ก็นำวิธีนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่าที่สวนเมย์ก็ใช้ได้ผลแล้วนะคะ เมย์ใช้ทั้งกับต้นฝรั่งที่ทำอยู่นะคะ แล้วก็พืชผักสวนครัวค่ะ ที่เมย์ปลูกไว้ทาน โดยปุ๋ยโบกาฉินะคะ นอกจากจะปรับดินนะคะ ก็สามารถไปเป็นปุ๋ยเพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชได้ด้วยค่ะ ก็จะส่งเสริมให้ใบเยอะแตกยอดเร็ว แล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีค่ะ ค่ะ วิธีทำปุ๋ยโบกาฉิแบบนี้นะคะ รับรองว่าถ้าไปใช้ตามแล้วได้ผลดีแน่นอนค่ะ